ครั้งแรกที่ได้สูตรซุปนี้มาอ่านดูแล้ว ผมมีความรู้สึกว่าเราเหมือนกับว่าเราได้ดื่มน้ำเปล่า แต่หลังจากได้ทำการศึกษาและได้ทำจริงความคิดผมเปลี่ยนไป การคิดค้นของดร.ราวในการทำสูตรนี้ขึ้นมา มัน simply is perfect ทุกครั้งที่ผมเสิร์ฟอาหาร ผมจะแนะนำลูกค้าเสมอว่า คุณไม่ควรพลาดที่จะลองดร.ราว Alkaline Soup มันเริ่มจากการที่ดร.ราวเนี่ยมีความสนใจในการที่จะบำบัดผู้ป่วยในเชิง holistic healing ซึ่งมันหมายความว่าเป็นการบำบัดที่หาสาเหตุว่าคนเราเนี่ยเกิดความเจ็บป่วยเพราะอะไร ซึ่งดร.ราวเนี่ยได้คิดค้นมาร่วม สามสิบ กว่าปี เพราะเขามีความเชื่อว่าการที่จะให้ร่างกายสามารถบำบัดตัวเราเองได้นั้น มันต้องเกิดจากการที่ระบบภายในเนี่ยมันสามารถที่จะซึมซับสารอาหารได้เต็มที่ และหลังจากนั้นเนี่ยร่างกายมันจะสามารถที่จะปรับความสมดุลของตัวเราเองได้โรคภัยมันก็จะหายไป สาม คีย์หลักของดร.ราวเชื่อมโยงกันเหมือนบทเพลง กลายเป็น Symphony of Flavor ที่ Living Table Bangkok แนวทางปฏิบัติของดร.ราว Biology ก็คือเราใช้องค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ซึ่งคีย์หลักของมันจะมีอยู่ สาม ส่วนคือการดีท็อกการชำระล้างทำให้ระบบลำไส้ให้แข็งแรงขึ้น หรือแม้ก็เป็นการสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ มันใช้อาหารเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งในการที่จะปรับความสมดุลของร่างกาย มันเลยทำให้เกิดมีการพัฒนาสูตรอาหารเพื่อช่วยในการบำบัด ตอนแรกที่ผมได้รับสูตรจากดร.ราว ผมมีความรู้สึกมุมหนึ่งก็คืองง อีกมุมหนึ่งก็เซอร์ไพรส์ประหลาดใจว่าเพียงแค่ส่วนผสม สี่ อย่างนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ร่างกายเรามีความแข็งแรงขึ้น หรือว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ ไม่มีอะไรเลย มีเพียงแค่ส่วนประกอบ สี่ อย่าง แล้วมันก็ทำให้ดูเหมือนกับว่า simply มากๆ ง่ายๆ มากๆ มันจะเป็นไปได้เลย พอผมได้ทำตรงนี้ไปแล้วได้ศึกษาแล้วก็ทำแล้วลองใช้ เรามีความรู้สึกว่าซุปอันนี้มันเป็น simply the perfect ข้างนอกเนี่ยมันดูเหมือนกับแบบง่ายๆ แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาที่เราได้กับมันแล้วเนี่ยมันมีความล้ำค่ามากๆ จะมีส่วนประกอบอยู่ ห้า ชนิดหลักๆ อันดับแรกจะเป็นแครอท มันจะได้ในส่วนของเบต้าแคโรทีน ขึ้นช่าย celery มันจะช่วยในการขยายหลอดเลือด ซุกินี่จะช่วยในเรื่องของเกี่ยวกับระบบประสาทตา และผักอันสุดท้ายก็คือถั่วแขกจะช่วยในการบำรุงหัวใจ ส่วนผสมอีกหนึ่งชนิดก็คือ Spring Water ก็คือน้ำแร่ธรรมชาติ ทำไมถึงเราต้องใช้น้ำแร่ธรรมชาติ เพราะเนื่องจากว่าเป็นน้ำแร่ที่บริสุทธิ์และได้วิตามินมาก เราไม่ควรที่จะใช้น้ำ อาร์ โอ เพราะน้ำ อาร์ โอ เนี่ยเป็นน้ำที่ไม่เหมาะในการทำซุปตัวนี้ อาจจะไปใช้ในการทำชงกาแฟได้ ผัก สี่ ชนิดนี้เนี่ยประโยชน์หลักๆ โดยองค์รวมแล้วคือมันจะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ไม่ให้ร่างกายเนี่ยเกิดการอักเสบ หลักในการทำซุปเราเริ่มจากการที่เราเลือกใช้ผักวัตถุดิบที่เป็นออร์แกนิก เรานำมาล้างน้ำให้สะอาดไม่ให้มีพวกเศษหินดินทรายปนเปื้อน แล้วเอามาแช่ในน้ำด่างเพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอม เมื่อเราทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้า นาทีหลังจากที่แช่น้ำด่างแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการหั่นให้มันเป็นชิ้นขนาดเล็กๆประมาณสองคูณสองมิล แล้วเอาใส่ไปลงมาในหม้อ เพียงแค่เติมน้ำแร่ธรรมชาติ จุดไฟตั้งให้มันเดือด พอมันเดือดปุ๊บเนี่ยคุณก็หรี่ไฟ เพราะว่าในการหรี่ไฟเนี่ยมันจะรีดความหวานของผักออกมา เมื่อคุณเห็นสิ่งแปลกปลอมที่ลอยหลังจากที่มันเดือดแล้วเนี่ยเราก็เพียงแค่ช้อนมันออกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ผักมันก็จะสุกถ้ามันไม่มั่นใจแล้วคือหยิบขึ้นมาแล้วเราก็มาลองชิมดูซิว่าผักเนี่ยมันนุ่มหรือยัง เมื่อมันนุ่มแล้วสุกแล้วคุณก็ปิดแก๊สปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก สามสิบ นาที เพื่อที่ให้มันคายความหวานออกมา หลังจากนั้น สามสิบ นาทีแล้วคุณก็กรองเอาแต่น้ำเก็บเอาไว้ อันนั้นนะคือตัวอัลคาไลน์ซุป ส่วนเนื้อกากนั้นเราเก็บแยกไว้ต่างหาก เพื่อที่เราจะไปทำซุปอีกหนึ่งเวอร์ชันกระบวนการในการทำซุปอันนี้เนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงเต็มที่ เวอร์ชันแรกก็เป็นเพียงแค่น้ำซุปใสๆ ผมก็ได้ทำการพัฒนาขึ้น เพราะว่าคนเราเนี่ยยังติดในลักษณะของการเคี้ยว เมื่อเวลารับประทานอาหาร ผมเลยรู้สึกว่าผักที่ผมได้ใส่ลงไปนั้นเนี่ยมันยังมีคุณค่าในตัวของมันเอง ก็เลยจัดและก็พัฒนาปรุงแต่งใส่พวกสมุนไพรแล้วก็ seasoning เพื่อให้เหมือนมีความรสชาติเพื่อคนจะได้ enjoy ในการทาน มันก็เลยออกมาเป็นลักษณะของเวอร์ชันสองซึ่งผมใช้ชื่อว่า Sonnenberg Vegetable Broth ซึ่งแปลเป็นไทยง่ายก็คือลักษณะว่า Sonnenberg นั่นคือสถานที่กำเนิดคลินิกของดร.ราวก็เป็น Sonnenberg ซุปผักน้ำใส ซึ่ง benefit ต่างๆจากเวอร์ชันสองเนี่ยมันยังได้เหมือนเดิม เพราะว่าในตัวของเนื้อผักเองเนี่ยมันยังมีกากใยอยู่เพื่อช่วยให้เราสามารถระบบขับถ่ายได้ดีขึ้น เราเนี่ยมีการพัฒนาสูตรเพื่อที่จะทำให้คนมีสุขภาพที่ดี ให้ตรงกับคอนเซปต์ของดร.ราวมันก็ทำให้เกิดเป็นเมนู หรือว่าวิธีการปรุงอาหารที่เราเรียกว่า raw food แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเมนูที่ Living Table เนี่ยใช้เทคนิคการปรุงไม่เกินอุณหภูมิที่ สี่สิบห้า องศา เพราะคอนเซปต์ของ raw food เนี่ยเรามีความเชื่อว่าการที่เราใช้อุณหภูมิที่ไม่เกิน สี่สิบห้า องศาเนี่ยเราเราจะสามารถเก็บสารอาหารหรือเอนไซม์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายไว้ได้มากที่สุด เพราะความร้อนจะเป็นตัวทำลายสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นเมนูที่เราได้คิดค้นก็คือทาโก้ แป้งทาโก้เนี่ยเราทำเองด้วยการใช้เมล็ดข้าวโพดดิบฝักๆผสมกับพริกหยวกแล้วมาปั่นเพื่อให้เป็นคล้ายๆกับ puree แล้วเราก็มาปาดขึ้นรูป เสร็จแล้วเอาเข้าตู้ dehydrate ใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศา เพราะเราเชื่อว่าทำวิธีนี้เนี่ยสารอาหารและเอนไซม์ยังคงอยู่ ในขณะเดียวกัน texture ของอาหารของทาโก้ผู้คนก็ยังคงได้แบบ enjoy กับ texture อันนั้น จาก raw food เมนูที่เรามีหลากหลายนะฮะ ที่นี่มันก็เลยทำให้กลายเป็น Symphony of Flavor ที่ Living Table ซึ่งเราแบ่งเป็นทั้งหมด สาม อย่าง เริ่มจากอันแรกก็คือเป็น detoxification มีเมนูที่เราเรียกว่า avocado soup เราใช้ผล avocado ผสมกับแตงกวา แล้วเอามาปั่น seasoning ใส่น้ำมะนาวเกลือพริกไทยเพื่อให้เกิดรสชาติที่น่ารับประทาน คือ Detox Delight มันเป็นลักษณะของการว่าร่างกายเราเนี่ยสะสมสารพิษมานาน เราต้องการกำจัดสารพิษเหล่านี้ออกไปเพื่อที่ว่ามันจะสามารถให้ทำร่างกายเราเนี่ยรักษาตัวมันเองได้ ถัดไปก็จะเป็น Gut Guardian ลำไส้เราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันสุขภาพดีมันจะเริ่มที่จากลำไส้ เราต้องสร้างให้ลำไส้เรามีสุขภาพที่ดี เพื่อที่ว่าเมื่อเราทานอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยลำไส้เราจะสามารถดูดซึมสารอาหารได้มากที่สุด เมื่อได้สารอาหารที่มากที่สุดแล้ว ก็จะทำให้สุขภาพดี ตัวนี้เนี่ยเราใช้ในส่วนของคอมบูชา ซึ่งเราได้ร่วมกับผู้ผลิตที่เป็นใช้วัตถุดิบออร์แกนิกส่งให้เราโดยตรงนะฮะรสชาติจะอร่อย ตัวนี้เมื่อคุณทานไปแล้ว มันจะเสริมสร้าง Good Probiotic เข้าสู่ร่างกาย อันสุดท้ายก็คือ Revive Renew นั่นก็หมายความว่าร่างกายเราได้รับสารอาหารที่ดี ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ร่างกายมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ มันสามารถที่จะบำบัดตัวมันเองได้ โดยที่เราไม่ต้องไปหาหมอ หรือว่าทานยาที่ทำมาจากสารเคมีใดทั้งสิ้น Simply Perfect is here ทุกครั้งที่ผมเสิร์ฟอาหาร ผมก็จะแนะนำลูกค้าว่าคุณห้ามพลาดที่จะได้ลอง เพราะว่าที่ Living Table Bangkok เป็นที่ที่เดียวที่เสิร์ฟ คุณไม่ต้องเสียเวลาที่เดินทางไปที่สวิตเซอร์แลนด์ คุณสามารถสัมผัสกับรสชาติ original ได้ที่นี่ และก็เมนูนี้เป็นสิ่งที่ล้ำค่าทุกคนจะต้องลองครั้งหนึ่งในชีวิต